ตะกรุดนะกันทั้งปวง หลวงพ่อจรูญแห่งเขาเมืองเก่า ทายาทตะกศิลานครเขาอ้อ ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ตำนานเล่าขานในวันนี้ขอกล่าวถึง ตะกรุดนะกันทั้งปวง วิชาตกทอดจากตะกศิลาเขาอ้อครับ ประสบการณ์ปืนทำอะไรไม่ได้ มีพี่คนหนึ่งได้มาเช่าตะกรุดนะกันทั้งปวงไปทั้งหมดสิบดอก เพื่อที่จะแจกพรรคพวกเพื่อนฝูง และมีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนเขาไปที่บ้านของเขานั้น ได้หยิบตะกรุดที่เขาเช่ามาไปดอกหนึ่ง ซึ่งเพื่อนคนนี้ปกติเป็นคนไม่ชอบวัตถุมงคล ไม่ชอบเครื่องรางของขลังเท่าไหร่ครับ เพื่อนเขาก็รับและใส่กระเป๋าเสื้อเอาไว้ แล้วนั่งพูดคุยกันได้สักพัก เพื่อนเขาก็ได้ขอตัวกลับ และในระหว่างการเดินทางกลับนั้น เพื่อนคนนั้นได้ไปกินเหล้าต่อที่ร้าน และช่วงที่กินเหล้าอยู่นั้น เขานั่งกินกันอยู่ประมาณห้าคน เกิดมีชายแปลกหน้าเดินเข้ามา จากนั้นได้จับหัวเพื่อนคนที่มีตะกรุดนั้น กดหัวลงกับฝา จากนั้นชายแปลกหน้าได้ชักปืน สับไกดังแชะแชะ ดังห้าครั้ง ส่วนเพื่อนที่นั่งล้อมวงกันนั้น คนอื่นได้วิ่งหนีเพื่อที่จะเอาตัวรอดกันหมด มือปืนพอเห็นสับไกแล้วปืนไม่ลั่น ก็ได้วิ่งขึ้นรถไปทันที คนที่โดนยิงเชื่อว่าที่เขาโดนยิงแล้วปืนไม่ลั่นนั้น เกิดจากตะกรุดที่เพื่อนให้มาไว้แล้วใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้ออย่างแน่นอน เพราะในตัวของเขานั้น ไม่มีวัตถุมงคลอื่นใดนอกจากตะกรุดของเพื่อนครับ นอกจากจะกันปืนแล้ว ตะกรุดยังกันระเบิด ตะกรุดนะกันทั้งปวง ท่านว่ามีพุทธคุณรอบด้าน สยบผีในป่ายางที่ว่าเฮี้ยน หักคอเป็นว่าเล่น กันคุณไสยการกระทำย้อนกลับให้ผู้ที่คิดร้ายเรา ถึงความวิบัติ มีตัวอย่างมาเยอะแล้ว กันเขี้ยวกันงาอาวุธ โรคร้ายภัยพิบัติทั้งหลาย ใช้ทำน้ำมนต์ปัดเคราะห์ รางร้าย ไล่ผี มีตะกรุดหลวงพ่อดอกเดียว เป็นหมอรดน้ำมนต์ได้ ถ้าหลวงพ่อไม่แน่จริง ไม่ใช้ผ้าอาบน้ำปัดกระสุนที่ระดมยิงเป็นห่าฝนจนกระสุนนั้นหมด ที่อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส รอยกระสุนที่เสาวัดยังเป็นพยานได้ในเรื่องของผ้าอาบน้ำฝนปัดกระสุนนี้ ตอนที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดไพโรจน์ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ในปกติของทุกๆวัน ตอนเย็น ชาวบ้านไทยพุทธจะมาออกกำลังกายเต้นแอโรบิกในสนามหญ้าของวัดเป็นจำนวนมาก และในวันที่เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดนั้น ได้มีโจรผู้ก่อการร้ายประมาณ สี่ คนได้ ใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก และปืนสั้น ระนาบที่กำแพงวัด แล้วกราดยิงผู้ที่เต้นแอโรบิกอยู่จำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน หวังเอาชีวิตให้สิ้น ครั้นอาจารย์ท่านเห็นโจร ท่านจึงใช้ผ้าอาบน้ำฝนโบกไปมาพร้อมร่ายอาคมตลอดเวลา ทหารที่ประจำการอยู่ในวัดเห็นอาจารย์ไม่หลบกระสุนจึงได้ตะโกนร้องบอกท่านว่าให้ท่านนั้นหมอบลง แต่อาจารย์กลับพูดออกไปว่า ลูกกระสุนที่ไหนจะมาโดนเรา ครั้นโจรเห็นอาจารย์ยืนพัดผ้าอยู่ เลยหันกระบอกปืนพร้อมยิงเข้าใส่อาจารย์ แต่กระสุนก็ไม่ถูกแม้แต่นัดเดียว กลับถูกเสากุฏิเป็นรอยอยู่ยันทุกวันนี้ โจรใช้เวลากราดยิงอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ จนกระสุนหมด กระสุนนั้นทำอันตรายใครไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว หลังจากโจรกลับ คนที่ออกกำลังกายต่างก็รีบเข้ามาก้มกราบ ขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างมาก ถือว่าได้ช่วยชีวิตให้พ้นจากอันตราย หลังจากนั้น ชาวลือเสาะเกิดความศรัทธาในตัวท่านเป็นอย่างยิ่ง ประสบการณ์ตะกรุดนะป้องกันทั้งปวง ฟันไม่เข้า ได้มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นจังหวัดตรัง ซึ่งอาศัยอยู่อำเภอนาโยง ได้มีความศรัทธาในตัวหลวงพ่อท่านจรูญมาก และได้ไปกราบพ่อท่านจรูญอยู่บ่อยๆ ในยามที่พ่อท่านจรูญไปเยี่ยม พ่อท่านเพียรชัย วัดกระช่องน้อย อำเภอนาโยง ซึ่งเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน และกลุ่มเด็กนั้นได้ไปบูชาตะกรุดนะป้องกันทั้งปวงของหลวงพ่อท่านจรูญ เพื่อที่จะนำไปพกพาติดตัวบูชา และวันหนึ่ง กระทั่งได้ไปเที่ยวงานคอนเสิร์ต ที่บ้านน้ำผุด แล้วได้เกิดมีเรื่องทะเลาะวิวาท กับวัยรุ่นเจ้าถิ่น หนึ่งในกลุ่มเด็กวัยรุ่นบ้านนายง ที่พกตะกรุดนะป้องกันทั้งปวง ของพ่อท่านจรูญ เกิดโดนมีดฟันเข้าด้านหลังเต็มๆ เต็มแผ่นหลังเลย แต่ปรากฏไม่มีรอยเลือด ไม่มีบาดแผลเลยแม้แต่นิดเดียว มีเพียงรอยแดงๆ เท่ากับขนาดมีดที่ฟัน กลุ่มเด็กเหล่านั้นจึงได้แยกย้ายกันหนีไป และมีความศรัทธาในพ่อท่านจรูญเป็นอย่างมาก พ่อท่านจรูญ ทายาทตักศิลาเขาอ้อ ผู้สงบนิ่งแห่งเขาเมืองเก่า ท่านอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เจ้าคณะตำบลลือเสาะ ตำบลศรีสาคร เดิมท่านเป็นชาวบ้านหน้าวัดดอนศาลา อำเภอโคกขนุน จังหวัดพัทลุง ได้อุปสมบท ณ วัดบ้านสวน โดยมีพระอุปชาคง เป็นพระอุปชา เมื่อบวชเสร็จ ท่านก็ได้จำพรรษาอยู่วัดบ้านสวน ต่อมาได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดไพโรธประชาราม ตำบลลือเสาะ อำเภอลือเสาะ จังหวัดนราธิวาส พระมหาจรูญ เมื่อสมัยครั้งเป็นวัยรุ่น ตอนที่ท่านยังไม่ได้บวช ได้เข้ามาเป็นเด็กวัดดอนศาลา เข้าไปนอนภายในวัด กินข้าวคู่บาตรพระ และได้อยู่ปฏิบัติ รับใช้ พ่อท่านปาน ในขณะที่พ่อท่านปานมาอยู่ที่วัดดอนศาลา พ่อท่านปานจึงได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆให้ และเมื่ออายุ ได้ ยี่สิบสี่ ปีบริบูรณ์ ท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ และได้มาอยู่ที่วัดดอนศาลาในระยะหนึ่ง ได้ดูแลพ่อท่านปานตลอด และตอนนั้นได้เล่าเรียนวิชาอาคมต่างๆ จากพ่อท่านปานอย่างเต็มที่ พระอาจารย์จรูญ ท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านได้แช่ยากับพ่อท่านปานถึงสองครั้ง แช่กับพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาอีกหนึ่งครั้ง และพ่อท่านปานท่านได้สั่งสอนเอาไว้ว่า สำหรับนักเลง ผู้ที่ถือฝ่ายคงทนหนังเหนียว ห้ามกินลอกอ หน่อไม้ ข้าวหก หัวบอน บุกผัก และโดยเฉพาะมะลึง ซึ่งเป็นของปลองอย่างแรงที่สุด พ่อท่านปานเลยให้ปริศนาไว้ว่า ไม่รู้จักทำกินก็อดตาย มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระอาจารย์จรูญท่านนอนป่วยอยู่ อาการก็พอสมควร และได้ไปหาหมอ หมอเลยฉีดยาให้ ปรากฏเข็มฉีดยาแทงไม่เข้า เนื้อหนังของท่าน และได้ฉีดอีกหลายครั้งก็ฉีดไม่เข้าเลย จนพระอาจารย์จรูญนั้นบอกให้ฉีดเอง เข็มฉีดยาถึงแทงเข้า และพระอาจารย์จรูญได้เล่าให้ฟังอีกว่า พ่อท่านปานจะสวดมนต์ไหว้พระ เช้าเย็นไม่เคยขาด พ่อท่านปานได้พูดว่าจะให้ขลังต้องขยันไหว้พระ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พ่อท่านปานได้มรณภาพที่วัดเขาอ้อ รวมอายุได้ แปดสิบสอง ปี พระอาจารย์จรูญนอกจากจะเรียนวิชาอาคมจากพ่อท่านปาน ท่านยังได้ไปเรียนวิชาอาคมกับพระอาจารย์นำหลวงเปรมบิดาของท่านเอง ซึ่งเป็นศิษย์พ่อท่านทองเท่า เรียนกรรมฐานกับพ่อท่านราบวัดยางงาม เรียนมนต์ต่างๆกับพ่อท่านหมุนวัดเขาแดง พ่อท่านแก้ววัดโคกกระโดน พ่อท่านถัดวัดปลางหมู่ พ่อท่านช่วงวัดปากสะ พ่อท่านจุนวัดลานแซะ พ่อท่านคลิ้งวัดถลุงทอง พ่อท่านปลอดวัดหัวป่า พ่อท่านเล็กวัดประดูเรียง พ่อท่านจำเนียงสำนักสงฆ์ต้นเรียบ รวมทั้งฆราวาสหลายๆท่าน เช่น อาจารย์แจ้งเพชรรัตน์ อาจารย์เปรมนาคสิทธิ์ ขุนพันธลักษณ์ และอีกหลายครูบาอาจารย์ครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ และสำหรับตำนานเล่าขานในคลิปนี้ ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ